สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนของภาคอีสานพอหอฤดูฝนละเห็ดเทิงเขามันก็จะออกมื้อนี้นะคะเฮาก็สิไปเก็บเห็ดกันนะคะ ผู้ใดอยากเห็นตามมาค่ะ ตามมา
นั่นกวดนั่นกวดนาย
แก๊งไปเก็บเห็ดนะคะกำลังจะไปเก็บเห็ด
ไป เราได้ตู้เย็น
มีคนเชียร์วัน
ยายมาหยังยายมาหยัง
มามาส้มสวน
ฮะ ทุ่มสวน
โอ้ยว่าสิมาหาเก็บเห็ดแต่ยากับแท่งตาละไหม
อันนี้อันนี้คือแก่งเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดเขาคาน
มาขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาเด้อผู้ขามากก็ได้
ว่าทางใดเห็ดอายาหลงเขาแล้ว
แบ่งลูกแบ่งหลาน แบ่งดูเข้มแบ่งลูกแบ่งหลานไปกินเด้อ
เมื่อกายย่างแจกกวกเลยวะดูมามา
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่เทิงเขาแล้ว เวลาผ่านไปเอ่อสิบนาที
เออเอาเอาไป
ได้แล้วเด้ตั้งหาดอก ได้หลายอยู่บ่เห็ด ใส่เบิ่งหลักฐาน แน่โอ้ย เงินคนละมุม
อันว่าแม่นั่นเขาอันแม่แล้วเขาขอสื่อต่อไปนะบางหันนะก็เลยขายต่อยเขา
คืออีหลีว่ะ
นะ
อุ้ยแม่เราเจอเห็ดคุณน่ะ นี่ไง
อุ้ยเข้มแม่นอายก็แน่บ่เห็นของดอกใหญ่ๆเลย
บ่ ใช่
ไหน
เอามีดตัดเอามีดตัด
เนี่ย มันหักล่ะ
นานฉันบอกแล้วเอามีดตัด
อ้าวน้ำมันตัวอันออกเสียตัวนี้
บ่ ยังล่ะกินกือ
กิ้งกือกินกิ้งกือมัน
เกียร์ที่ไหนแถวนี้มันมีหมู
หยิบเอา
เอาเอาเอา
ตัว
หยิบเอาเลย
เอาเอาขาไปด้วยขามันใหญ่
ยึดใจ หาไปด้วย เคลียร์เคลียร์เคลียร์
พอดีละ
ตายแล้ว
อืม
เป็นบุญยิ่งนัก
เป็นบุญตายิ่งนะ
โอ้นี่โอมาได้ขวดเด้อ
ว้าวจะแบกพอแล้ว
โอ้ยเรายังไงเลย เอ้ยเยอะแยะแล้วพอเนี่ย
มาเด้อขวดเด้อเข่าเข่าแล้วเว้ยตายกูตาย
เจ้าอย่าหายย่ายเจ้าอย่าหาย
โอ้มาเด้อขวดเด้อ
เอาเคลียร์ใหญ่เลยทีนี้
เคลียร์ ใหญ่เลยทีนี้เคลียร์ใหญ่เลย
กำกูแล้วตั้งงานไม่เสียนะ งานกายนะ
เอาจะรู้เนาะ
ย้อนย่าเลยนะพวกมันมาหลาย โอ้ยสะพานขอว่าซื้ออันน้ำมันเอ้า
นึกว่าหายอยู่
กูบ่หายกูบ่หายกูว่า ฉันไม่ให้
เราจะไปซื้อเห็ด
เราจะไปซื้อเห็ด
นี่คือวิธีการหาเห็ดนะคะ เคลียร์อย่างเดียว
อ่ามันก็ออกเป็นหมูไปสิเลย
เดี๋ยวเป็นมือที่
ค่ะ หลังจากไปเก็บเห็ดมาได้ซ้ำนี่ละค่ะ เดี๋ยวสิมาบอกซื้อเห็ดนะคะ อันแรก อันนี้แม่เห็ดหยัง
เห็ดหนังมัน
เห็ดหน้ามอม อันนี้คือเห็ดหน้ามอมนะคะ เห็ดหน้ามอม อันนี้อะ
อันเนี้ยอันเดียวกัน
เห็ดหน้ามอมมันเดียวกันอันใหญ่ อันนี้เห็ดหยัง เห็ดหยัง
ไหน
อันนี้เห็ดเพิงนะจ๊ะ เห็ดเพิง นี่เห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดหยังแม่
ไหน ก็ เฮ็ดเปิงคือกันอันนี้
เห็ดเพิงแม่นบ่บุ
ถามมานามานา
เห็ดเพิง
เฮ็ดหยัง
อันนี้เห็ดเพาะนะจ๊ะ เห็ดเพาะได้เห็ดเพาะน้ำจ้า
เฮ็ดกอเหรอบางหันเฮ็ดกอ
ได้เห็ดเพาะจ้า เห็ดเพา นี่ล่ะแม่
เห็ดกอ
เห็ดกอ อันนี้ล่ะ
อืม
เห็ดเพิง เห็ดเพิงนะจ้า
นี่เท่านั้นละ
แค่นี้ล่ะได้ซ้ำนี้ล่ะเดี๋ยวสิไปแกงก่อนเด้อ